มองลึกไปกว่าเปลือกนอก สู่ความงามที่แท้จริง เมื่อคุณเปลี่ยนมุมมอง จากการมองเพียงรูปลักษณ์ภายนอก ไปสู่การมองเห็นหัวใจ และจิตวิญญาณของผู้อื่น การเปลี่ยนแปลงที่ไม่ธรรมดาจะเกิดขึ้น โลกใบเดิมจะเปิดออก ในมุมมองใหม่ สีสันสดใสขึ้น ช่วงเวลามีความหมายมากขึ้น และคุณจะสัมผัสได้ถึง แก่นแท้ของชีวิต ในผู้คนรอบข้าง ม่านบางๆที่เคยบดบังการมองเห็นของคุณ จะหายไป เผยให้เห็นความบริสุทธิ์ และความลึกซึ้ง ภายในแต่ละบุคคล ในการมองเห็นแบบใหม่นี้ โลกจะสว่างไสวด้วยแสงสว่างภายในของทุกดวงวิญญาณ สร้างภูมิทัศน์ที่ความงาม ที่แท้จริงไม่ได้เปล่งประกาย จากรูปลักษณ์ภายนอก แต่มาจากภายใน ในดินแดนแห่งการรับรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนี้ ความงามไม่ได้ผูกติด อยู่กับข้อจำกัดของรูปลักษณ์ภายนอกอีกต่อไป แต่จะแผ่ออกมาจากจิตวิญญาณของบุคคล ส่องสว่างราวกับประภาคาร ในคืนที่มืดมิดที่สุด แสงสว่างภายในนี้ ซึ่งเป็นแก่นแท้ของการดำรงอยู่ จะส่งเสียงดังกว่า รูปลักษณ์ภายนอก ริ้วรอยบนใบหน้าของผู้สูงวัย กลายเป็นสัญลักษณ์ของปัญญา ที่ได้รับจากประสบการณ์อันยาวนาน ในขณะที่ประกายแห่งความสุข ในดวงตาของเด็กๆ สื่อถึงความไร้เดียงสาและความมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ ซึ่งมักถูกมองข้าม เมื่อเรารีบตัดสิน หรือแบ่งแยก คุณจะเริ่มเข้าใจถึงความร่ำรวย คุณจะเริ่มเข้าใจถึงความร่ำรวยของชีวิตมนุษย์ เมื่อคุณพัฒนาการมองเห็นนี้ ความสัมพันธ์ของคุณกับโลกจะเปลี่ยนไป นิสัยการตัดสินอย่างรวดเร็ว โดยอิงจากรูปลักษณ์ภายนอกจะหายไป และคุณจะเริ่มมองเห็น แต่ละคนเป็นเรื่องราวที่มีชีวิต เป็นเรื่องราวที่ถักทอขึ้นจากการต่อสู้ ชัยชนะ ช่วงเวลาแห่งความสงสัย และความสุขที่เป็นประกายของพวกเขา ทุกดวงวิญญาณล้วนมีประสบการณ์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และการตระหนักรู้นี้จะนำมาซึ่งความเห็นอกเห็นใจแบบใหม่ ความเห็นอกเห็นใจที่เชื้อเชิญให้คุณก้าวเข้าไปในรองเท้าของพวกเขา มองโลกจากมุมมองของพวกเขา และให้เกียรติเส้นทางที่พวกเขาได้เดินผ่าน การยอมรับความตระหนักรู้นี้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับผู้อื่นมีความหมายมากขึ้น ไม่ถูกกำหนดโดยขอบเขตของการปฏิสัมพันธ์ที่ผิวเผิน ซึ่งการสนทนาล่องลอยอยู่รอบๆเรื่องเล็กๆน้อยๆ และรูปลักษณ์ภายนอก แต่คุณจะสร้างสายสัมพันธ์ที่ยึดมั่นในความเห็นอกเห็นใจ ความเข้าใจ และความเคารพอย่างแท้จริง คุณจะตระหนักว่าทุกคนที่คุณพบเจอ ต่างแบกภาระที่มองไม่เห็น และต่อสู้กับสงครามที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ด้วยการตระหนักรู้นี้ คุณจะกลายเป็นคนมีเมตตามากขึ้น อย่างเป็นธรรมชาติ มอบความเมตตาที่ต้องการยกระดับมากกว่า วิพากษ์วิจารณ์ เพื่อบำรุงเลี้ยงมากกว่าแข่งขัน เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะมองเห็นความงามในผู้อื่น สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างจะเริ่มเกิดขึ้น คุณจะเริ่มเห็นความงามภายในตัวคุณเอง คุณจะไม่วัดคุณค่าของตัวเอง ด้วยมาตรฐานความงาม ความสำเร็จ หรือการยอมรับของสังคมอีกต่อไป แต่คุณจะเห็นแสงสว่างของคุณเอง ส่องประกาย แสงสว่างที่อยู่ที่นั่นเสมอ รอให้คุณยอมรับคุณค่าของคุณเป็นสิ่งที่อยู่ภายใน เป็นสิ่งที่มีมาแต่กำเนิด และไม่ใช่สิ่งที่สามารถลดทอนลงได้ ด้วยการตัดสินจากภายนอก การทดลองที่คุณเผชิญ การเติบโตที่คุณได้รับ ความรักที่คุณมอบให้ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรากฐานของความงามและคุณค่าของคุณ ในการเดินทางเพื่อมองเห็นสิ่งที่อยู่เหนือรูปลักษณ์ภายนอกนี้ ความแตกต่างไม่ได้เป็นตัวแบ่งแยกอีกต่อไป แต่จะทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมไปสู่ความเข้าใจ และการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความหลากหลายไม่ใช่สิ่งที่ต้องทนอีกต่อไป แต่กลายเป็นสิ่งที่ต้องเฉลิมฉลองประสบการณ์ของมนุษย์ วัฒนธรรม มุมมอง และวิถีชีวิตที่หลากหลาย ช่วยเสริมสร้างความสมบูรณ์ให้กับชีวิต การสร้างสรรค์แห่งปัญญา และความเข้าใจ แต่ละคนที่คุณพบเจอ คือการแสดงออกถึงศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของชีวิต และภายในความหลากหลายนั้น คุณจะพบกับความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างลึกซึ้ง ขณะที่คุณเดินไป ตามเส้นทางแห่งการรับรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนี้ คุณอาจต้องตกตะลึงกับช่วงเวลาแห่งความประทับใจ คุณจะพบว่าตัวเองกำลังประหลาดใจ กับความยืดหยุ่นของจิตวิญญาณมนุษย์ ความกล้าหาญที่ผู้คนเผชิญกับความท้าทาย และความสามารถอันน่าอัศจรรย์ในการรัก และให้อภัยที่อยู่ในทุกหัวใจ นี่คือช่วงเวลาที่คุณตระหนักว่า ความงามมีอยู่ในสถานที่ที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน ในความเมตตาของคนแปลกหน้า เสียงหัวเราะที่แบ่งปันระหว่างเพื่อนฝูง ในความแข็งแกร่งที่เงียบงันของคนที่ยืนหยัดผ่านความทุกข์ยาก และจงก้าวไปข้างหน้าในการเดินทางครั้งนี้ ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และจิตใจที่พร้อมจะโอบรับสิ่งที่ไม่รู้จัก ปล่อยให้ตัวเองได้รับการชี้นำจากพลังแห่งความรัก ความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าใจ ขณะที่คุณสำรวจความซับซ้อนของความสัมพันธ์ของมนุษย์ ในพื้นที่แห่งการรับรู้ที่สูงขึ้นนี้ คุณจะค้นพบโลกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความงาม โลกที่ความเมตตามีอยู่มากมาย และทุกดวงวิญญาณต่างส่องแสงในแบบของตัวเอง จำไว้ว่าแสงสว่างของคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งของการส่องสว่างที่ยิ่งใหญ่นี้ ในยามยากลำบาก เมื่อความท้าทายในชีวิตดูเหมือนหนักหนาสาหัส ลองใช้เวลาสักครู่ เพื่อไตร่ตรองว่าคุณมาไกลแค่ไหนแล้ว คุณได้เอาชนะอุปสรรคที่ครั้งหนึ่ง คุณคิดว่าผ่านไม่ได้มาแล้ว ทุกการทดลองที่คุณเผชิญ ทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น และมีความสามารถมากขึ้น จงเชื่อมั่นในความยืดหยุ่นของคุณ เพราะคุณจะลุกขึ้นอีกครั้ง คุณเคยทำได้มาก่อน และคุณจะทำได้อีกครั้ง ให้ความงามที่คุณเห็นในผู้อื่น เตือนใจคุณถึงความงามภายในตัวคุณเอง จิตวิญญาณที่ไม่เคยย่อท้อ หัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรัก และจิตวิญญาณที่เติบโตพัฒนา และส่องสว่างมากขึ้นในแต่ละวัน Conscious Soul Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ